Good morning ค่ะทุกคนวันนี้มาแบบไกลๆกล้องกันนิดนึงเพราะว่าหน้าสดมากนะคะ เช้าวันนี้อยากจะมาชวนทุกคนมา challenge กันค่ะ อยู่กับธีมสีที่ตัวเองชอบเป็นเวลา 1 วันนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งบ้างเนี่ยเลือกมาแล้วค่ะกับธีมสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ เป็นธีมสีที่บ้างชอบมากในช่วงนี้แล้วก็อินมากๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ หน้าสดขนาดนี้ขอตัวไปอาบน้ำแปรงฟันแต่งหน้าแต่งตัวกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำนะคะ ขอเห่อชุดนอนใหม่นิดนึงทุกคน อันนี้คือน่ารักมากๆ แล้วก็ใส่สบายมากเลยนะคะ เขาจะเป็นชุดนอนเยื่อไผ่นะคะ เป็นลวดลายของนี่ค่ะ English pear กับดอกฟรีเซียค่ะทุกคน detail ดีแล้วก็ใส่นอนสบายมากๆเลยนะคะ ซึ่งลวดลายเนี้ยลายเดียวกับสิ่งนี้เลยนะคะ นี่ก็เขียวเหมือนกัน ชุดนอนเราก็เขียวนะคะ 2 เขียวแล้วนะทุกคน นี่ก็คือจะเป็นครีมอาบน้ำใหม่ล่าสุดนะคะ BeNice Natural นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่น English Pear and Freesia ค่ะทุกคนหอมมากหอมสดชื่นนะคะ แล้วก็เป็นสูตรจากธรรมชาติ 98% คือใช้แล้วผิวแบบไม่เอียดผิวไม่แห้งนะคะอันนี้ confirm ค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาแต่งหน้าต่อกันค่ะ มาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ใช้เป็น palette โทนสีเขียวแบบนี้นะคะ เป็นแบบขนมมัทฉะของชูนะคะ นี่ palette เก่าแล้วล่ะ แต่ว่ายังสวยอยู่นะคะ ส่วนลิปนะคะ ขอเป็นแท่งเขียวแล้วกัน เพราะว่าลิปเขียวคงไม่รอดจริงๆนะคะ ต่อไปก็ต่างหูค่ะ หน้าพร้อมแล้วชุดพร้อมแล้วนะคะ ก็มาเลือกกระเป๋าให้เข้ากับชุดกันค่ะ วันนี้นะคะ หยิบของ Samantha มานะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่บ้องชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบฟังก์ชันได้แบบดีนะคะ แล้วก็ดีไซน์น่ารัก แล้วก็ราคาไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ จุดเด่นของแบรนด์เนี้ยที่บ้องชอบมากเลยคือเขาจะมีสายกันขโมยในกระเป๋าค่ะ เอาไว้คล้องกับกระเป๋าตังค์ของเราได้นะคะ ส่วนกระเป๋าตังค์ที่หยิบมาใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นสีเขียวเหนียวซับเช่นกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์ที่แบบทำมาจากหนังนะคะ ของแบรนด์ไทยนะคะ ก็คือใช้ดีแล้วก็ดีไซน์ดีมากๆ เขาจะมีแบบหูเกี่ยวเอาไว้แบบคล้องเป็นแบบ cross body ก็ได้ด้วยนะคะอันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ หน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องคุมโทนใบหน้าก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ นี้แนะนำมากๆของเมดิกเป็นของญี่ปุ่น สวยนะ แล้วก็พูดจาแบบสบายๆด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนแต่งหน้าแต่งตัวพร้อมเรียบร้อยนะคะ ก็ออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาที่ร้าน Foreste นะคะ เป็นคาเฟ่เขียวๆที่สวยมาก เขาจัด prop ไว้ให้ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน คาเฟ่นี้นะคะอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ เป็นคาเฟ่สีเขียวที่ร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นมุมต้นไม้นะคะ หรือว่ามุมที่เขา setting ไว้ให้ก็น่ารัก ที่นั่งนะคะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะคะ ราคาดีมากๆค่ะ เมนูสีเขียวแรกนะคะ น้ำกีวีนั่นเองจ้า ชิมกัน อร่อย วาร์ปกลับมาบ้านเรียบร้อยค่ะวันนี้อากาศร้อนมากนะคะทุกคนก็ขอมาแบบอาบน้ำทำสปาแบบว่าฟินๆ cool down กันที่บ้านสักนิดนึง ซึ่งวันนี้แนะนำมากๆนะคะสำหรับ BeNice Natural ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสูตรที่แบบหอมมากนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่เอียดไม่ระคายเคือง ด้วยสูตรจากธรรมชาติถึง 98% เหมาะมากกับการทำโฮมสปาหรือว่านอนเพลินๆแช่อ่างที่บ้านนะคะ ในสูตรใหม่นี้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นถึง 12 เท่านะคะ แล้วก็มีพวก Fruit Essence Micro Collagen ในการบำรุงผิวของเราให้แบบว่าเนียนนุ่มเปล่งปลั่งกระจ่างใส และก็ยังผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกนนะคะ ที่เขาทดสอบเรื่องการระคายเคืองผิวหนังค่ะ ว่าปลอดภัยไม่ระคายเคือง BeNice Natural นะคะ เขาจะมี 2 สูตรให้เลือกค่ะ สูตรนี้นะคะจะเป็นกลิ่น English Pear and Freesia ค่ะ จะเป็นความหอมฉ่ำๆหอมหวานนะคะ อันนี้เนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส แล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื้น และอีกสูตรหนึ่งนะคะ นั่นก็คือกลิ่น Pomegranate and Avocado Oil ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเป็นกลิ่นความหอมที่แบบสดชื่นค่ะ คือจะมีความสดชื่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้รู้สึกว่า fresh มากๆนะคะ สูตรนี้นะคะเขาจะช่วยลดเลือนพวกริ้วรอยเล็กๆ ค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนใสค่ะ ทั้ง 2 สูตรวางขายเรียบร้อยนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ขวดใหญ่เบิ้มขนาดนี้นะคะ 159 บาทเท่านั้นใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ